กรวยในเมืองยิม ฝ่ายน้ำเงินฟายัค ราไวย์มวยไทย หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปอนด์ครับพิกัดน้ำหนักที่สู้กันบนเวทีวันนี้ครับ เรามาดูประวัตินี่นี่ครับมาโอ้โห ถ้าลำมวยไหว้ครูสวยงามเลยครับทั้งคู่นะครับแต่ว่าเมื่อกี้ฟายัคไม่มีลูก ข่มขวัญคู่ต่อสู้ก่อนด้วยครับ <laughs> นี่ครับถือว่าเป็นศิลปะแม่ไม้มวยไทยแบบเต็มรูปแบบเลยครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับกรรมการธีรวุฒิศรีละครนะครับให้คะแนนสามท่านพงษ์พัฒน์ว่องไวธงชัยทองเสวกและอารันนุชกลางครับ
ประวัติของทั้งคู่นะครับฝ่ายแดง โล่เงินกรวยในเมืองยิมครับนายวรวิทย์เทพา นักชกจากหนองบัวลำพูครับ นี่ ก็มีลูกพี่ขึ้นไปถอดมงคลให้แหละครับฝ่ายแดงส่วนน้ำเงินก็ดาวดังเลยครับเจ้าเทพวาลิศราไวย์มวยไทยไปถอดมงคลให้กับรุ่นน้องร่วมค่าย อ่ะฝ่ายแดงครับนักชกจากหนองบัวลำพูหัวหน้าคณะผู้จัดการครับ คุณวุฒิเมืองเลยนะครับพร้อมด้วยคุณขวัญเมืองเทพาอ๋อยังมีมวยพักยก พี เค ให้การสนับสนุน ก็ปัจจุบันฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยกรวยในเมืองยิมนักชกในดวงใจแม่ไอ้หนุ่มซินตึงครับยอดมวยในรุ่นใหญ่กัปปิตันเพชรยินดีอาคาเดมี่อ่าก็ถือว่าเป็นไอดอลแหละครับกัปปิตันเขาก็ชาวจังหวัดหนองบัวลำพูโล่เงินก็มีกัปปิตันเป็นไอดอลห้าสิบสี่ครั้งชนะสี่สิบแพ้สิบสามแล้วก็เสมอหนึ่งครั้ง ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับฟายัค ราไวย์มวยไทยนะครับนายประชารัตน์มีแก้ว นักชกจากหัวหินประจวบคีรีขันธ์ครับ หัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับคุณปรีชาโชคเกื้อ แล้วก็ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่เขาหลักครับค่ายใหญ่ค่ายดังของเขาหลักเลยครับราไวย์มวยไทย นักชกในดวงใจนี่ก็แหมซุปตาครับซุปตาแชมป์โลกครับเจ้ารถถังนะครับรถถังจิตเมืองนนท์ สี่สิบเก้า ครั้งชนะสี่สิบเอ็ดแล้วก็แพ้แปดครั้งครับ
เอาละครับคู่แรกนะครับดูกันดีๆนะครับมีอะไรดีๆให้ดูตลอดนะครับพลิกไปพลิกมามาดูว่าโล่เงินนั้นประเภทนอกได้ในดีนะครับส่วนฟายัคนั้นเตะต่อยแรงอาวุธนั้นแรงทุกลูกเหมือนกัน เรียกว่าจะประมาทไม่ได้นะครับโล่เงินนี่ถึงแม้ว่าจะเป็นมวยที่ดูว่าฝีมือดีความเป็นมวยเหลี่ยมเชิงจะดูได้เปรียบก็ตามนะครับ
อ่ะตามกันต่อเลยนะครับนี่ครับความมันที่ทุกท่านพิสูจน์ได้ครับมวยมันวันศุกร์นะครับต่อเนื่องความมันมาจากศึกเพชรยินดีเมื่อวานที่ราชดำเนินครับโอ้โหต้องบอกว่าอุณหภูมินี่ร้อนระอุเลยนะครับอ่ะคู่แรกครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด โล่เงินกรวยในเมืองยิมนี่จอมฝีมือเลยนะครับส่วนฟายัค ราไวย์มวยไทยนี่ประเภทแบบแหมเกียร์ถอยไม่มีครับเดินทุบเดินชนอย่างเดียวครับ แหมดูทรงผมครับไม่ธรรมดาครับ ย้อมย้อมผมนี่เตรียมไว้สงกรานต์เลยครับรูปร่างจะเล็กกว่าหน่อยนะครับฟายัค ส่วนโล่เงินรูปร่างดีฝีมือเยี่ยมครับแหมแกเงื้อแกเงื้อเหมือนว่าจะหวดนะครับฟายัค
อ่ะเดี๋ยวต้องดูนี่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 เพิ่งยกแรกครับเพิ่งยกแรกโอ้โหทักทายเพื่อนแบบนี้แล้วครับฟายัด แจ้งรางวัลก่อนดีกว่าครับจากทางแอนตาซินนะครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยนี่รับไป หนึ่งหมื่น บาทจระเข้ฟาดหางรับไป สามหมื่น บาทครับและถ้าเกิดแผลแตกครับแอนตาซินก็จะมีสวัสดิการรักษาพยาบาลให้เข็มละห้าร้อยบาทด้วยกันครับต้องขอบคุณแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระผู้ชงนะครับผู้อนุรักษ์ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาแต่ดั้งเดิมครับ
เบียดตั้งแต่ยกแรกเลยนะครับฟายัคขยับเข้าไปมีเตะเจาะยางแล้วก็หมัดขวานะครับแล้วก็เดินขยับเข้าหาโล่เงินเองก็ดูว่าจะชกในเกมตั้งรับยังไม่รีบร้อนนะครับอาวุธมวยก็ถือว่าจุกจิกใช้ได้มีลูกถีบนะครับคอยทำลายจังหวะเอาไว้เรื่อย มาดูว่าฟายัคจะเข้าถึงตัวหรือเปล่านะครับแต่ว่าเดินเบียดเข้าไปแบบนี้ก็ถือว่าเป็นเริ่มจะเป็นแนวทางแล้วนะครับว่ายกต่อๆไปนั้นเกมน่าจะเร้าใจกว่านี้แน่ละครับเบียดเข้าไปครับอ่ะ
คู่ที่สองนะน่าจะเป็นอีกหนึ่งคู่แล้วครับที่รับประกันความสนุกดุเดือดเร้าใจนี่คู่ยกสองยกสองคู่แรกขอบคุณทาง ซี พี นะครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ซี พี เอฟ ประเทศไทยจำกัดมหาชน True ห้า จี อยู่กับ True ดียิ่งกว่าเร็วแรงกว่าครอบคลุมแล้วเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วไทยผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจห้าดาวสร้างงานสร้างอาชีพครับโทรไปที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 บริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัดผลิตภัณฑ์ไฮพอกเมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอกพร้อมด้วยเจ้าสัวข้าวตังมินิไก่หยองสูตรไก่ย่างห้าดาวขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่สองนะครับฟายัคนี่ยังเดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมนะครับมีแข้งแข้งขวายาวๆแล้วก็มีหมัดทั้งลำตัวทั้งใบหน้านะครับมาดูวงในจะปล้ำในแต่หมัดโดนไล่แขนกดแขนเอาไว้โล่เงินก็ไม่ยอมให้ตีง่ายๆแล้วก็ชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งขวานี่คอยโต้คืนตลอดดูนะครับเอาอยู่ที่ฟายัคแล้วนะครับจะเข้าไม่ถึงตัวก็เหนื่อยนะครับต้องพยายามเบียดเข้าไป
อ่ะคู่แรกที่รอคอยเชื่อว่าไม่สร้างความผิดหวังอ่ะเตะมาก็เตะคืนเลยครับโล่เงินนี่จะมีความรวดเร็วที่เหนือกว่านะครับส่วนฟายัคนี่ดูจะโอ้ยโดนหมัดอ่าดูจากการออกแต่ละทีนี่หนักหน่วงรุนแรงครับอ่าวงในตีได้ไหมตีไม่ได้กรรมการก็ดึงแยกมาเลยครับแม่คู่นี้อย่ากระพริบตานะครับใครใครโดนมีโอกาสหามลงเปลแน่ครับ
เวทพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์ด้วยครับโอ้โหซ้ายหน้าครับโล่เงินมาแต่ฟายัดไม่สนครับ ขาลุยขา เรียกว่าถึงตัวตลอดครับหาเรื่องชวนทะเลาะ แต่ว่าลูกเกมแบบนี้ครับอยู่ที่น้ำเงินแล้วครับมาเดินเร็วเดินแรงนี่โอ้โหมันเลยครับแต่ถ้าเดินช้าเดี๋ยวดูครับโล่เงินมาแกฉายที่ฉายเป็นชุดเหมือนกันครับพี่อาลี
ฟายัคนี่ไม่ยอมอยู่แล้วนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินนะครับเบียดเข้าไปแต่วงในตอนนี้เริ่มจะเห็นชัดแล้วนะครับว่าโล่เงินนี่จับได้นี่โอ้โหกดแล้วก็แทงได้เจ็บๆหลายดอกนะครับฟายัคเกี่ยวเอาหมัดศอกมาแล้วโล่เงินก็มีบวกนะครับโอ้โหดอกนี้พอไล่แขนแล้วก็แทงเข้าไปแต่ละเม็ดนี่เนื้อเนื้อเจ็บๆทั้งนั้นครับ
อ่ะอาวุธเยอะเลยนะครับวันนี้โล่เงินอ่ะฟายัคก็ลูกหนักศอกไปศอกมาครับว่าเกมเปิดตั้งแต่ยกสองเลยนะครับไม่ต้องไปคุยไม่ต้องไปถามประวัติกันเยอะครับได้ชกออกทางช่อง True for You มวยมันวันศุกร์ทีมงานเพชรยินดีจัดต้องชกให้สนุกแพ้ชนะไม่เป็นไรป้าโดนเตะกินป่าไปสองแข้งเลยครับ
โอ้โหดูครับมาประเภทเลือดร้อนเลือดร้อนมันมันแล้วครับเพราะว่าทั้งคู่นี่แม่ไม่ค่อยจะป้องกันตัวมีเท่าไหร่ใส่เลยครับโอ้โหตอนนี้อ่ะสงครามเข่าวงใน เสียบเข้าไปโล่เงินฟายัดฟายัดก็เสียบคืนนี่แหละครับโอ้โหเพิ่งยกสองยกสองเดือดเหลือเกินพักแป๊บเดียวครับ พร้อมด้วยยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวครับใช้ทาบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูด้วยยาหม่องตราถ้วยทองขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับยกที่สามนะครับออกมาเดินเร็วขึ้นกว่าเก่านะครับฟายัคมียาฉีดมาด้วย ห้าหมื่น บาทนะครับเบียดเข้าไปดูวงในโอ้โหโล่เงินก็ไม่ยอมนะครับมีลูกขวางแล้วก็แทงสู้ยัดมาแต่ละดอกนี่ถือว่าเจ็บๆทั้งนั้นมาดูว่าฟายัคจะเดินได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับแต่ว่าต้นยกนั้นเดินออกมาน่ากลัวแล้วนะครับโดยเฉพาะหมัดต่อยลำตัวนี่เอาละครับเบียดเข้าไปต่อยหมัดเตะเจาะยาง
อ่ะยกนี้ยกสามเท่านั้นนะครับแข้งซ้ายหน้าครับของโล่เงินฟายัคพยายามต้อนไปที่มุมอ่ะหมัดออกโดนไม่โดนครับพยายามจะกว่ากว่าจะไปถึงตัวนี่แกจะโดนไปก่อนนะครับฟายัคอ่ะใกล้ๆดูจังหวะมาเหลี่ยมจับตั้งกำแพงไว้เลยครับโล่เงินโอ้โหมือแกเหนียวเลยครับวันนี้
ต้องติดตามเลยครับ แฟนๆชอบมวยสไตล์ไหนครับประเภทอาวุธหลากหลายสวยงามก็ต้องมุมแดงครับแต่ถ้าชอบจอมลุยจอมบุกเพราะมวยขวัญใจของเขานี่รถถังรถถังจิตเมืองนนท์ครับ โอ้โหฟันขาเข้าไปกำปั้นมาฟายัดแต่ว่าโล่เงินครับดูครับมาโอ้โห ทำได้ดีครับแต่โดนขามีสะดุ้งเล็กน้อยเหมือนกันครับไฟแดง
ดูว่าฟายัคนี่เริ่มจะมีเตะเจาะยางนะครับแล้วก็มีหมัดมีศอกโล่เงินจะยุบจะย่นไม่ได้ทีมงานนี้สั่งให้เดินนะครับออกแข้งแทงเข่าไปเรื่อยแต่ว่าฟายัคนั้นมาชิงเดินก่อนนี่แหละครับลูกหนักๆโอ้โหจังหวะทำได้ก็ทำได้ดีเลยนะครับโล่เงินโดยเฉพาะลูกขวางลูกแทง
ฟายัคนี่โดนแล้วยังอยู่ได้นะครับโล่เงินอาวุธสวยงามครับถึงจุดนี้นี่อาวุธแหมหลากหลายเลยนะครับแต่ว่าโดนโดนแล้วจะเป็นยังไงโดนท้องอ้าวคีบล็อกแม่จังหวะจับสวยตั้งกำแพงไว้แยกไหมกรรมการเห็นว่าไม่ออกอาวุธก็ต้องแยกเลยนะครับแม่ยังยังตื่นเต้นถีบส่งมุมเลยครับ
เอ๊ะเอ๊ะทำไมแม่ทำท่าจะกลับมาเดินเลยครับโล่เงินแต่ว่าฟายัดไม่ยอมครับแม่มันสไตล์ผมสไตล์ผมดูฟายัดติดโอ้ยวงในวงในใครยกก่อนใครยกก่อนใครยกก่อนแม่มันติดมุมไปหน่อยครับกรรมการแยกออกมาก่อน
โอ้โหเบียดกันสนุกเลยนะครับคู่นี้ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยอาวุธหลากหลายก็ต้องอยู่ที่โล่เงินทั้งแข้งทั้งเข่านะครับแล้วก็ออกได้เจ็บๆเนื้อเนื้อแรงๆทั้งนั้นฟายัคมีลูกเตะขาต่อยท้องต่อยหน้านะครับแล้วก็เดินเบียดตลอดวงในก็พยายามจะสู้เหมือนกันแต่ดูว่าจะช้ากว่าเอาดูจังหวะการล็อกแขนไล่แขนครับ
อาวุธมวยนี่วันนี้มาเยอะเลยนะครับโล่เงินนี่ครับมาเคลียร์นิดเดียวครับล้มลงไปครับฟายัคอ้าวถีบหน้าไปอีกทีหนึ่งอ้าวโอ้โหฟันด้วยศอกบิดมาครับอยู่เหลี่ยมนี้ตีได้ไหมมายังยังยังตีไม่ได้ยังไม่เข้าเป้าครับช่วงท้ายๆปลายยกที่สามยกนี้ผ่านยกนี้
กระบะมิตซูบิชิไททันเครื่องดื่ม เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ยาบำรุงร่างกายตราพญานาคซุปเปอร์กาแฟบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นกูเซินเจียวหนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่สี่นี่เกมเร้าใจขึ้นตามลำดับเลยนะครับฟายัคนี่ทีมงานสั่งให้เดินต่อยท้องต่อยหน้าแล้วก็เดินเบียดตั้งแต่ต้นยกนะครับมาดูว่าโล่เงินตกใจนิดเดียวนี่ยุ่งนะครับแต่ว่าไฟนี้ดูว่าโล่เงินนี่มานิ่งแล้วก็ไม่ตกใจด้วยนะครับคอยไล่แขนวงในก็กดเอาไว้แล้วก็แทงไอ้ไม่ได้กรรมการต้องแยกก่อนครับ
พยายามจะเก็บกันอาวุธให้อยู่นะครับโล่เงินอ่าฟายัคบังไปโดนแข้งไปก่อนนะครับต่อยท้องโอ้โหเอาละครับหมัดกับแข้งแลกกันมีจิ้มลำตัวด้วยครับโล่เงินฟายัคเล็งมาอย่าเล็งนานครับเพราะว่าแข้งของโล่เงินนี่ไม่รออยู่แล้วครับอ้าวตีได้ไหมตีไปแทงมาฟายัคบวกศอกใกล้ๆครับ
โอ้โหดูครับมาขาลุยเอาศอกอุ้ย ตอนนี้มาท่านแรกศอกกันแบบนี้แม่วัดดวงเลยครับ มานายเปิดเกมชวนทะเลาะฟายัดโอ้โหแต่ว่าโล่เงินโล่เงินเดี๋ยวดูครับแม่ประเภทสวยงามโอ้โหสายหน้าสายหน้าแม่รับเต็มไปก่อนฟายัดแล้วก็ ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมนิดนึงครับตอนนี้น้ำเงิน
ดูว่าฟายัคต้องพยายามเดินให้เร็วกว่านี้นะครับโล่เงินนั้นตั้งได้แล้วนะครับแล้วไม่ตกใจด้วยไฟนี้ นอกก็มีแข้งแล้วก็ดักแทงเข่าไหนก็ไล่แขนกดแขนเอาไว้แล้วก็แทงเจ็บๆทั้งนั้นนะครับมาดูว่าฟายัคนี่ทีมงานสั่งให้เดินอย่างเดียวต้องมีหมัดมีศอกมาเสริมแล้วนะครับไปเดินปล้ำในนี่จะลำบากครับ
แม่ถ้าไปเดินตามแบบนี้นี่โอ้ยโล่เงินแกออกก่อนเลยครับเนี่ยครับดักแทงดื้อๆครับอ่าฟายัคยังไงครับพยายามจะเด้งตีอ่ากำแพงก็มายัดอีกแล้วครับมาเจอเขี่ยนิดเดียวครับเสียหลักล้มลงไปครับฟายัค
อ่ะลูกความพยายามดีครับแต่ว่าต้องมีอาวุธนำด้วยครับน้ำเงินแหมเดินเข้าไปรับก่อนนี่มัน ทั้งพละกำลังอะไรมันโอ้โหหายไปเยอะแล้วครับโอ้ดูครับโอ้ยแดงมาวันนี้ดูมานอกได้ในมีระบบป้องกันตัวโอ้โหอ่ะเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับการแก้เกมของน้ำเงินอาวุธนำหน่อยนึงฟายัด
ดูว่าโล่เงินวันนี้มานิ่งมาดีนะครับแล้วก็ออกแม่นทุกดอกเลยนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าฟายัคนี่ปกติก็เป็นมวยที่แข็งแรงเหนียวแน่นแต่พอโดนเข้าไปเยอะๆนี่ออกอาการยุบให้เห็นได้เหมือนกันนะครับแม้ว่ายังจะพยายามเดินเบียดเดินชนก็ตามนะครับโล่เงินก็ยังประมาทไม่ได้นะครับมาถึงตอนนี้
เป็นมวยขวาที่ซ้ายหน้านี่ออกได้ดีมากๆครับโล่เงินทั้งดักแทงด้วยเข่าซ้ายทั้งตีนซ้ายเนี่ยครับคือเป็นมวยขวาที่ออกออกซ้ายมากกว่าเอาฟันมาก็ฟันคืนครับในช่วงท้ายๆปลายยกที่สี่มีช็อตอะไรได้ตื่นเต้นไหมครับหมัดไปมาหมดยกก่อนครับเดี๋ยวกลับ
เป็นแฟนมวยของ True for You ช่อง ยี่สิบสี่ ครับหารับไปเลยส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของมิกเซอร์ที่ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นอ่ะแล้ววันนี้ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีของเราโตโยต้าเคมอเตอร์คุณวิเชียรสมภพลุ่งโลดนะครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับ
เอาละครับยกสุดท้ายนะครับฟายัคนี่ต้องมีหมัดมีศอก เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับต้องเดินเบียดให้เร็วขึ้นดูว่าโล่เงินก็ไม่ประมาทนะครับอาวุธมวยนี่จุกจิกกาดนี่ไม่ตกมีลูกถีบทำลายจังหวะมาดูวงในก็กดเอาไว้เอาฟายัคก็ไม่ยอมนะครับพยายามที่จะสับศอกเหมือนกันครับ
น่าวันนี้โล่เงินแกเห็นอาวุธหมดเลยครับพอเข้าในก็ล็อกแขนไว้ก่อนเนี่ยครับพอเข้าในดูครับดูดูจังหวะการเก็บอาวุธฟายัคอ่าโล่เงินวันนี้นี่แกโชว์เป็นพระเอกเลยครับทั้งวงนอกวงในอ่ะกำปั้นยังไม่มีรูครับฟายัคหาเป้าเจอไหมคำเป้ามาหานี่แหละครับโดนดักแทงไปอีกแล้วครับด้วยเข่าซ้ายครับเป็นมวยขวาที่ดักแทงเข่าซ้ายสวยเลยครับ
โอ้โหนี่ครับมาเกือบเกือบสองนาทีเกือบเกือบสองนาทีตอนนี้เขาบอกเบื้องต้นครับยาฉีด สามแสน บาท สามแสน บาทให้ฝ่ายน้ำเงินแต่ว่าตอนนี้ รัดเหนียวเลยครับฝ่ายแดงเจ้าโล่เงิน
เรียกว่าไม่ปล่อยโอกาสนะครับให้ฟายัคนี่ต่อยหมัดได้ถนัดนะครับเข้าวงในก็ต้องล็อกเอาไว้ เผาเวลาไปเรื่อยทีมงานของฟายัคก็บอกว่าให้เดินต่อยหมัดอย่างเดียวแล้วนะครับมาถึงตอนนี้พยายามจะเบียดเหมือนกันแต่ว่าอาวุธมวยโดนความจุกจิกของโล่เงินนี่คอยถีบทำลายจังหวะแล้วก็ออกซ้ายออกขวานะครับทำให้ฟายัคแม้ว่าจะเดินพยายามจะฮึดอย่างเต็มที่แต่ก็ยังทำอะไรได้ไม่ถนัดครับ
นะปวดหัวเหมือนกันนะครับฟายัควันนี้กำปั้นที่เคยทรงพลังครับวันนี้คำเป้าหมอหมอเหม็งเหม็งไม่เจอครับ ว่าแล้วก็โดนโอ้โหโดนไปเยอะเหมือนกันนะครับทั้งแข้งทั้งเข่าครับอิ่มไปเลยครับวันนี้เดี๋ยวจบคู่นี้คู่ต่อไปเป็นวีรสิงห์เกียรติชัยยุทธนะครับเจอกับแฟนฉันบอลมหาชัยครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์หลายคนอาจจะไม่คุ้นแฟนฉันนะครับชื่อใหม่นะครับ ชื่อเดิมคือเสมอสิงห์ลูกเจ้าพ่อหลวงวังนะครับแหมเป็นขาแรกขาลุยเลยครับมาประเดิมช่อง True for You นะครับมวยมันวันศุกร์ นับถอยหลังแล้วนะครับเหลืออีกสี่สิบวิยกสุดท้ายครับ
อ้าว สี่สิบวิสุดท้ายแต่ว่า ถอยออกมานิดนึงก่อนผ่อนเกมนิดนึงก่อนครับฟายัด ว่าก็ พยายามแบบสุด สุดแล้วครับ ดูวันนี้ว่าขยับเดี๋ยวออกซ้ายเดี๋ยวออกขวาครับเจ้าโล่เงิน โอ้โหดูครับมาวันนี้ฉายแววมวยเอกอีกคนหนึ่งเลยครับโล่เงินกรวยในเมืองยิม โอ้แต่ว่าฟายัดยี่ห้อนี้แฟนๆก็ติดตราอยู่แล้วแหละครับว่ามาจอมลุยจอมดีเดือด มาแต่ว่าวันนี้มาแพ้จังหวะแหละครับอืแต่ยังไม่รู้นะครับว่าการตัดสินอย่างเป็นทางการจะเป็นแบบไหนครบยกแล้วก็ไฟแดงครับอาวุโสน้อยกว่าก็ขอโทษรุ่นพี่แหละครับ คู่แรกก็ เกมเดือดแล้วครับ ใบให้คะแนนกำลังจะเป็นใบสุดท้ายใบที่สามแล้วก็หันไปมุมแดงครับวันนี้โล่เงินกรวยในเมืองยิมครับโอ้โหชมหน้าผู้ชนะ